มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ สัปดาห์ที่2ของเดือนกรกฎาคม 2565 ชาววันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Judgment นะคะ ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 20 ค่ะ คำตัดสิน คำพิพากษา ความหมายไพ่ จะบอกถึงการเกิดใหม่ การฟื้นตัว คุณจะมีข่าวดีเป็นช่วงชีวิต ที่ได้กลับมามีความสุข มีสิ่งดีๆ มีชีวิตที่ดีหรือว่า ได้รับการชื่นชมยกย่อง จากการกระทำดีที่ผ่านมาของคุณ การทำดีในอดีต ผลวันนี้ได้กลับมาตอบแทนคุณ ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าหน้าที่การงานนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ เรื่องสุขภาพชาววันพุธ ที่ผ่านมาในคนที่เจ็บป่วยก็ได้เวลาหาย กลับมาสู่ภาวะปกติ หรือว่าฟื้นตัวขึ้นมาร่างกายกำลังจะแข็งแรง หายจากอาการเจ็บป่วยแล้ว ในบางคน ที่ไม่ได้เจ็บป่วยก็ ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย เอาใจใส่ทั้ง รูปร่างผิวพรรณ เพื่อเป้าหมายบางอย่าง เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ เพื่อสิ่งใหม่ที่ดีจะเข้ามาในชีวิตคุณ ดูแลสุขภาพร่างกายผิวพรรณ เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆอย่างนี้นะคะ ส่วนการงานชาววันพุธ เป็น 7 วันสำหรับข่าวดีเรื่องการงาน คนทำงานประจำ คุณจะมีการปรับตำแหน่งที่ดีขึ้น มีชื่อเสียงดีเป็นที่ยอมรับ คนทำธุรกิจทำงานอิสระ ก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมา จากการที่ลงทุนไปแล้วอย่างนี้นะคะ งานเด่นจะเป็นงาน ที่ให้ความรู้สึก ด้านอารมณ์ หูตาจมูก หรือ แม้แต่กลิ่น รับรสอย่างนี้ค่ะ งานด้านตกแต่ง งานที่ให้กำลังใจ งานที่ปรึกษา หรือว่างานด้านศาสนาพระนักบวช รวมถึงความสวยงาม ดาราศิลปิน แล้วก็ เครื่องหอม น้ำหอม หรือเกี่ยวกับอาหารอย่างนี้นะคะ งานตกแต่งอย่างนี้ค่ะ ส่วนการเงินชาววันพุธ เป็นช่วงการฟื้นตัวด้านการเงินค่ะ คุณจะมีรายรับที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา มีเงินมากขึ้น มีความสะดวก ในการลงทุน การรับ การจ่าย ทุกอย่างคล่องไม่ติดขัด ใน 7 วันนี้สำหรับคนที่ทำงาน ทำธุรกิจนะคะ เราจะมีมากมีน้อยจะไม่เท่ากัน แม่หมอทำนายโดยภาพรวมค่ะ ดีก็ไม่เท่ากันค่ะ <laughs> ส่วนความรักชาววันพุธ คนโสดคนไม้ในบางคน อาจจะมีรักเก่ากลับมา หรือบางคนพบรักใหม่ เป็นช่วงรักสดใส ดีไปทุกอย่างค่ะใน 7 วันนี้ คนมีคู่นะคะ ก็รักหวนคืนสำหรับคนที่โกรธกันงอนกัน หรือห่างไกลกันก็ได้กลับมาเจอได้มาอยู่ร่วมกัน ใน 7 วันนี้ คนที่ทำผิดก็ได้รับการให้อภัย เป็นช่วงปรับความสัมพันธ์แล้วดีขึ้นอย่างนี้ค่ะในชีวิตคู่ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับการใช้ชีวิตของทุกๆคน ขอให้ไพ่ยิปซีเป็นการบอกแนวทางเพื่อให้ได้รู้และเป็นกำลังใจเมื่อยามเรา มีปัญหาไม่รู้ทางออกนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องแม่หมอด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่